5 Minute Podcast brought to you by TK Public Online Library ห้องสมุดออนไลน์อยู่ที่ไหนก็อ่านได้ สมัครได้ฟรีที่ www.tkpark.or.th
สวัสดีครับ 5 Minutes Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ แล้วเราก็ยังอยู่กับหนังสือเล่มเดิม The Happiness of Pursuit นะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านน่าจะเคยหรืออย่างน้อยเคยอาจจะเคยอ่านเรื่องย่อของภาพยนตร์เรื่อง The Bucket List นะหลายท่านอาจจะเคยดูนะครับThe Bucket List นี่ก็คือจริงๆก็จะแปลว่าสิ่งที่เราอยากทำเป็น สิ่งที่เราอยากทำก่อนตายอะไรประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่คือจริงๆก่อนหน้าที่ดูหนังภาพยนตร์เรื่องผมก็ไม่รู้จักคำนี้มาก่อนนะฮะแต่ว่าพอได้ดูแล้วมันก็เป็นคำที่ฝังหัวมากแล้วก็ มันก็ทำให้คิดเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามี list แบบนั้นบ้างหรือเปล่า นะครับไม่ว่าคุณจะมีหรือไม่มีหรือว่าอยากจะเริ่มเขียนตอนฟังพอดแคสต์ตอนนี้จบเนี่ยนะฮะมันมีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการเขียน Bucket List ที่น่าสนใจนะครับที่จะทำให้ Bucket List ของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ทำหรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ย มันเป็น Bucket List ที่มีความหมายกับคุณจริงๆนะครับ ข้อที่1เขาบอกว่าให้หลีกเลี่ยงเป้าหมายที่คลุมเครือนะฮะ คือให้เขียนให้เฉพาะเจาะจงไปเลยนะฮะว่าจะเอาไงเช่นจะไปกระโดดร่มภายในปีไหนสมมตินะครับ จะวิ่งครบ100กิโลอะไรแบบนี้นะฮะอะไรคือให้มันชัดๆไปเลยนะฮะ คือพอสำเร็จปุ๊บจะได้รู้ว่าโอเคอันนี้ฆ่าทิ้งได้แล้วนะครับประเด็นของ Bucket List นี่ก็คือการได้ค่อยๆฆ่าออกทีละข้อเนาะนะครับ อันที่2ก็คือ ให้เขียนอะไรที่มันผสมผสานกันหน่อยนะฮะอย่าเทไปทางใดทางหนึ่ง เอายกตัวอย่างสมมติคุณเป็นคนที่ชอบผจญภัยนะครับคุณก็อาจจะมีเป้าหมายแห่งการผจญภัยนะฮะเอาไว้เยอะหน่อยก็ได้นะครับไปปีนภูเขาลูกนั้นนะฮะไปขั้วโลกใต้ขั้วโลกเหนือนะครับ พายเรือข้ามไปเกาะนู้นเกาะนี้อะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่ว่าก็ควรจะมีเป้าหมายด้านอื่นด้วยนะครับคือคุณอาจจะต้องนั่งแล้วลองคิดดูว่าจริงๆเนี่ยชีวิตคุณอยากจะมีเรื่องอื่นไหมเช่นคุณอาจจะบอกว่า อยากจะ ช่วยเหลือ เด็ก ที่ไม่มีพ่อแม่สัก100คนในชีวิตนี้ช่วยเหลืออะไรก็ได้นะสมมติเขียนไว้แล้วก็ อาจจะเป็นเป้าหมายลักษณะนั้นก็ได้ก็เป็น Bucket List นะฮะ สิ่งหนึ่งที่เขาเน้นในหนังสือเล่มนี้คือว่าต้องฝันให้ใหญ่แล้วก็อย่าผูกมัดตัวเองกับเป้าหมายเพียงด้านเดียวนะครับคุณสามารถเข้าแข่งรถ Formula 1 แล้วก็เขียนนิยายได้นะฮะ ไม่จำเป็นจะต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ จะว่าไปแล้วอย่าไปยึดติดกับกรอบเพียงแต่ด้านที่เราถนัดเท่านั้นอย่างที่บอกสมมุติว่าเราเป็น กลับกันสมมุติว่าเราเป็นนักเขียนนะครับเป้าหมายของเราก็อาจจะมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับการขีดเขียนเกี่ยวกับหนังสือเกี่ยวกับอะไรพวกนี้เยอะหน่อยก็ได้นะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปผจญภัยไม่ได้เราก็อาจจะมีเป้าหมายหนึ่งว่าโอเคอย่างน้อยที่สุดเอาไม่ต้องปีนยอดเขาเอเวอเรสต์ก็ได้ขอไป Everest Base Camp สักครั้งในชีวิต อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อีกอันหนึ่งเขาบอกว่าคิดการใหญ่ไว้ก่อนเพราะบอกว่าไอ้ bucket list เนี่ยโดยหลักการแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขียนปีนี้ทำเสร็จปีนี้นะฮะ มันคือตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นเราจะได้วางแผนชีวิตถูกแน่นอนเราไม่มีใครรู้หรอกว่าเราจะ จากโลกนี้ไปเมื่อไหร่นะครับแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยกฎขั้นพื้นฐานของการระดมสมองเนาะอันนี้ถ้าเกิดว่าใครทำพวก design thinking มันก็จะรู้ก็คืออย่าจำกัดตัวเองนะครับเอาให้มันเยอะไว้ก่อนยากไว้ก่อนนะครับ เราจะได้รู้สึกว่าชีวิต มันมี possibility มีโอกาสมากมาย รายการ Bucket List ที่ว่านั้นเป็นรายการชั่วชีวิต นะครับ มันคือสิ่งที่คุณจะพยายามหยิบและทำมันขึ้นไปอีกนานแสนนานเท่าที่คุณมีลมหายใจอยู่บนโลกใบนี้ พูดง่ายก็คืออาจจะไม่ต้องสนใจความเป็นจริง หรือสิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นจริงนะตอนนี้เลยก็ได้นะ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะบอกว่าสมมตินะครับ คุณอยากจะไป ขั้วโลกเหนือเนี่ยโอเค ตอนนี้นึกไม่ออกมันจะไปยังไงนะฮะเงินก็ต้องใช้เยอะใช่ไหมมันไปขั้วโลกเหนือค่าใช้จ่ายเยอะนะฮะ แต่ว่าเนี่ยเขาบอกว่าก็เขียนไปก่อนนะฮะแล้วเราลองดูว่าเราค่อยๆบางทีเวลาเรามีเป้าหมายเราอยากไปปุ๊บเนี่ย ทางมันจะค่อยๆมานะฮะก็เป็นเรื่องหนึ่งแปลกหนึ่งของชีวิตเหมือนกัน นะครับหลายๆ ครั้งเนี่ยเมื่อคุณทำภารกิจไปเรื่อยคุณจะพบว่าสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้นั้นเป็นไปได้ หรือสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันควรจะได้แค่นี้เนี่ยมันกลายเป็นข้อจำกัด ก็ได้เหมือนกันนะครับ เวลาเขียน Bucket List เนี่ยคุณควรจะเพิกเฉยต่อความกลัวให้มากที่สุดที่จะทำได้นะฮะบางอย่างคุณคิดว่าแบบ อยากทำแต่กลัวจังเลยอะนะฮะ ก็เพิกเฉยต่อความกลัวให้มากที่สุดเท่าที่จะได้ แล้วก็การกลัวล้มเหลวหรือแม้แต่กลัวสำเร็จด้วยนะฮะล้วนฉุดรั้งให้คุณไม่ขวนขวายในสิ่งที่คุณแอบปรารถนาอยู่ลึก ดังนั้นหายใจลึกๆครับ เขียนถามตัวเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตนี้ฉันอยากทำอะไร เพราะที่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยใน Bucket List เนี่ยคุณก็แค่บอกกับตัวเองว่า ถ้าสมมติว่าข้อนั้นไม่ได้นะฮะก็บอกว่ามันก็เป็นแค่หนึ่งข้อในรายการยาวเหยียดที่ยังมีเรื่องที่ต้องทำอีกเยอะแยะ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับ เราพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ
5 Minute Podcast Presented by TK Park.